สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับครูส้มโออีกเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรสามหมู่ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ อักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางศ์นะคะ เกิดจากเสียงพยัญชนะในภาษาไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว แล้วเขานำพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะ มาแยกให้เป็น สาม กลุ่มตามระดับเสียงนั่นก็คือเสียงสูง กลาง แล้วก็ต่ำ ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละหมู่นั้นมีพยัญชนะอะไร และหลักวิธีการจำอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่อักษรสูงกันเลยนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ถอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอคอสารา สอบฤษี หอหีบ ชอชิง หลักการจำก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีก็คือผอผึ้งนะคะ ฝากก็คือฝอฝา ถุงก็คือสองตัว ถอสองถอนะคะ ถอถุง ถอฐานนะ ข้าวก็เป็นขอสองขอ นั่นคือขอไข่กับขอขวดนะคะ สารก็คือสามสอ สอเสือ สอคอสารา สอบฤษี ให้ก็คือหอหีบ ฉันก็คือชอชิง ดังนั้นอักษรสูงนั่นก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน นี่ เห็นไหมถ้าสมมติว่านักเรียนสามารถจำนะคะ จำได้เราก็จะรู้ว่าอักษรสูงเนี่ยมีกี่ตัวและมีตัวอะไรบ้างได้ง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอักษรกลางกันดีกว่า มาดูที่อักษรกลางกันบ้างนะคะ สำหรับอักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ ได้แก่กอไก่ จอจานนะคะ ดอชดา ตอปักตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา แล้วก็ออ่าง หลักการจำง่ายๆก็คือ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ไก่ก็คือกอไก่ เห็นไหม จิกก็คือจอจานนั่นเอง เด็กก็คือเด็กในที่นี้ก็จะเป็นเสียงดอนะคะ แต่ว่าจะเป็นอ่ะดอชดานั่นเองนะคะ ตาย ตายในที่นี้ตัวแรกนั่นก็คือ ตอ แต่ว่าจะเป็นตอปักตัก อ่า ต่อมาก็คือเด็กตายซ้ำอีกรอบเนาะ ก็คือเด็ก เด็กก็คือดอเด็ก อ่า ตรงตัวเลยนะคะ ต่อมาตาย ตายก็อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันนะคะ ก็คือตอเต่า อ่า บนก็คือบอใบไม้นะคะ ปากก็คือปอปานะคะ โอ่งก็คือออ่างนั่นเอง เห็นไหม หลักการจำสำหรับอักษรกลาง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเด็กๆจำได้เนี่ย อักษรกลางไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเด็กๆเลยนะ ต่อมาเราจะไปดูอักษรต่ำกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่อักษรต่ำกันบ้างค่ะ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งเป็นอักษรต่ำคู่ แล้วก็อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่เนี่ยมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว และอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด สิบ ตัว งงใช่ไหมล่ะว่าอักษรต่ำคู่กับต่ำเดี่ยวเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร อักษรต่ำคู่เนี่ยคือเสียงมันจะคล้ายกับอักษรสูง อย่างเช่นนะคะ ซอโซ่ ซอโซ่ในอักษรต่ำเนี่ยจะไปคล้ายกับเสียงอักษรสูงก็คือเสียงของสอเสือ สอคอสารา สอบอฤษีนั่นเอง เห็นไหม อันเนี้ยเขาถือเรียกว่าเป็นอักษรต่ำคู่ แต่ถ้าสมมติว่ามาดูกันที่อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวจะไม่มีเสียงที่คล้ายกับอักษรสูงเลยนะคะ ดังนั้นมันจึงอ่ะต้องมาเป็นอักษรต่ำเดี่ยว เรามาดูหลักการจำมาเริ่มจากที่อักษรต่ำคู่นะจ้าเด็กๆ อักษรต่ำคู่นะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวก็คืออ่าพอพาน พอสำเภา ซอโซ่ คอควาย คอคน คอนละคัง ชอช้าง ชอกระเชอ ทอทหาร ทอธง ทอนำมุนโท ทอผู้เฒ่า ฟอฟัน แล้วก็ฮอนกฮูกนั่นเอง หลักการจำก็คือ เพื่อนซีใครชอบทำฟันฮะ อ่าเพื่อนก็คือให้เราจำพอพานกับพอสำเภาเห็นไหมมันจะออกเสียงพอเหมือนกันอะพอพาน พอสำเภาอ่าต่อมาซีก็คือซอโซ่อ่าใคร ใครก็คือคอนะคะก็จะมีสามคอ คอควาย คอคน คอละคังเห็นไหมแค่จำคำว่าใครเราก็จะจำอักษรต่ำคู่ได้สามตัวแล้ว ต่อมาชอบก็คือชอช้างกับชอกระเชอนั่นเองทำเนี่ยทำสี่ สี่อักษรสี่พยัญชนะก็คือทอทหาร ทอธง ทอนำมุนโท ทอผู้เฒ่า แล้วก็ฟันก็คือฟอฟันนะสุดท้ายก็คือฮอนกฮูกนะคะ ก็คือฮะอ่ะฮะฮอนกฮูกนะคะอ่ะต่อมามาดูกันที่อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดสิบตัวนะคะ จะมีงองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้านะคะ รอจุฬา แล้วก็ลอลิงนะคะ หลักการจำก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอ่าเห็นไหม งูก็คือให้เราจำว่ามันมีงองู ใหญ่ก็คือยอผู้หญิง นอนนะคะ นอนก็คือนอหนู อยู่ก็คือยอยักษ์ ณก็คือนอเนน ริมก็คือรอเรือนั่นเองนะคะ วัดก็คือวอแหวน โมก็คือมอม้า ลี ลีในที่นี้ก็คือลอจุลานั่นเองอ่ะโลกก็คือลอลิง เห็นไหม หลักการจำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปทบทวนกันค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆจะเป็นการ ท่องหลักการจำนะคะโดยที่ครูจะใส่เสียงดนตรีแรปเข้าไปเพื่อการจำของเด็กๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวครูจะแรปให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะและเดี๋ยวการบ้านเดี๋ยวเรามาว่ากันหลังจากที่ท้ายคลิปนี้นะคะ เย่โย พร้อมไหมพร้อมไหม
Sean on the beat.
อักษรสูง สิบเอ็ดตัว อักษรสูง สิบเอ็ดตัว ผีฝากถุง ข้าวสาร ให้ฉัน yeah yeah อักษรกลาง มีเก้าตัว อักษรกลาง มีเก้าตัว ไก่ จิก เด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ่งไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง อย่า ไปต่อไปต่อ อักษรต่ำ มียี่สิบสี่ตัวอักษรต่ำมียี่สิบสี่ตัว แบ่งเป็นต่ำคู่ต่ำเดี่ยวเอ๊ะอะแบ่งเป็นต่ำคู่ต่ำเดี่ยว เดี๋ยวเริ่มที่ต่ำคู่กันนะจ๊ะเด็กๆ ต่ำคู่นั้น มีสิบสี่ตัวต่ำคู่นั้น มีสิบสี่ตัว เพื่อนซีใครชอบทำฟันฮะ เพื่อนซีใครชอบทำฟันฮะ มาที่นะ ต่ำเดี่ยว มาเจอกันกับต่ำเดี่ยว มีทั้งหมด สิบตัว มีทั้งหมด สิบตัว งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัด โมลีโล Yeah yeah อ่ะโอเคจบแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นหลักการจำของครูไม่รู้ว่าเด็กๆจะปวดหัวกว่าเดิมหรือว่าช่วยให้เด็กๆจำได้มากขึ้นดังนั้นการบ้านง่ายๆเลยค่ะให้เด็กๆนะคะไปท่องหลักการจำไม่ว่าจะเป็นอักษรสูงกลางแล้วก็ต่ำคู่ต่ำเดี่ยวมานะคะอยากจะใส่ดนตรีเหมือนครูก็ใส่หรือใครแบบ ผมชอบแบบเรียบง่ายผมชอบแบบ เป็นอ่าเป็นวิชาการอ่าอยากแบบเรียบง่ายอยากท่องมาก็ท่องใครอยากใส่ดนตรีก็ใส่มาอ่านะคะอ่า ดังนั้นนะคะคาบนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนครูรอการบ้านเด็กๆอยู่ในไลน์นะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะคาบหน้าค่ะ